เขาไม่ได้บอกให้เป็นแม่เมื่อกี้
เป็นไร
เบียร์
เขาบอกให้เป็นเมีย
อ๋อ
เออ คุณพี่จอยสตาร์ทเลย
นี่ ค่ะ อ่ะ
เริ่มค่ะ
อีกเหลืออีกสองตอนค่ะ
ครับผม
คะ
ก็เอ่อ ละครคือเธอนะครับก็สองตอนสุดท้ายแล้วครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับจุดจบของสายขิมกับก้าวกล้าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ก็เป็นก็งอนกันไปงอนกันมาอยู่ครับไม่เข้าใจกัน
เออเออ
หลายคนบอกว่าเป็นละครไบโพล่า
เดี๋ยววันเดี๋ยวดีเดี๋ยววันเดี๋ยวดีเออ
อารมณ์มันสวิงมากค่ะ
ตอนผมเล่นผมก็สวิงนะครับ ตอนนี้ผมยังสวิงอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้ด้วย
ใช่ครับ
เออแสดงว่าเรา
เออ
เออ
ก็รู้ว่าเมื่อคืนก็มีเสียงชื่นชมในเชิงลงเยอะ
<laughs> ใช่ครับมันก็มีบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครสองคนก็เป็นคนที่แบบ
เออ เออ
ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแอบเหมือนกันมากอะไรเงี้ยครับก็เลยเวลา
เออ
จะงอนกันจะคืนดีกันมันจะยากนิดนึงครับ
แสดงว่าแฟน
ฝากให้กำลังใจเขาสองคนด้วยครับ
แสดงว่าแฟนคลับก็อินใช่ไหมด้วยความที่เขาก็เหมือนด่าด่าไปเลยอะใน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเขาอินนะฮะ
เออเออ
ครับผม
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์ real real time มาก
เรียก
real time มากครับก็แบบโอ้โหแบบเต็มที่ครับมาตลอดเลยอะไรเงี้ยเออ
เออจริงๆโอได้เช็ค feedback หรืออะไรบ้างไหมคะ
ก็ถือว่าทำประสบความสำเร็จ
เวลามีคนเข้ามาด่าเข้ามา
เช็คครับเช็คครับ ก็
เขามาชื่นชม
ก็มีนะชื่นชมหลายแบบเลยฮะ
ชื่นชมเรา
อ่ะ
ก็ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณที่ติดตามละครเราอะไรเงี้ยครับคือก็เป็นเป็นกำลังใจของพวกเรามากๆเลยครับ
เออ อืม อืม
เคยคิดไหมว่าเขาจะด่าเยอะขนาดนี้
แต่ก็คือไม่โกรธเพราะว่า
ก็ไม่คิดว่าเขาจะด่าเราเยอะอย่างนี้นะฮะแต่ก็คือเราดีใจนะในการที่เขา
เออ
ด่าเพราะอิน
ด่าแสดงว่าเขาเออเขา
เขาอินเนาะ
เขาดูแล้วเขาก็แบบติดตามอะไรอย่างเงี้ย
อย่างด้วยโอเป็นนักแสดงโอภูมิใจไหมว่าคนดูแล้วรู้เรื่องเพราะตอนแรกคนกังวลว่าถ้าดูไม่ดูตอนหนึ่งตอนสองจะไม่รู้เรื่องอาทิตย์นี้จะอะไรเงี้ย
ก็โชคดีที่เดี๋ยวนี้เรามีดูย้อนหลังแบบ real time ใช่ไหมครับใน Netflix ในอะไรก็รู้สึกว่าเออมันทำให้คนดูได้อัปเดตกับกับเรื่องได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืมพี่แอนบอกว่าจริงๆอ่ะเตรียมเตรียมฉากจบไว้หลายแบบ
ครับ
เออแล้วเขาก็จะลุ้นว่าอ่ะส่วนมากละครพี่แอนฉากจบมันจะไม่เหมือนที่คนดูคาดหวัง
ครับ
อืม
เราคาดหวังของเราเองยังไง
ไม่
คิดว่าคิดว่า
บ้าง
ไม่กลัวกลัวโอ้ตอบกลับมาผมก็ถ่ายอันเดียวนะครับ
คนดูจะจะรู้ จะรู้สึกยังไงกับกับกับกระแสคนดูตอนจบมาแอบลุ้นยังไงไหม
ก็ลุ้นให้เขา happy กันนะครับก็ไม่อยากให้เขาแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อ่ะมันยังไม่ถามตรงคือเขาถ่าย
แต่บอกเลยว่า happy happy ครับ
เขา
เออ
หมายถึงคนดู happy หรือ
ถ่าย เขาถ่ายเขาถ่ายตอนจบเลย
ผมบอกได้ไหมพี่
เออไม่ได้สิ
ต้องให้ดูก่อน
เขาถ่ายตอนจบไปหลายอันมาหรือว่าอันเดียว
อันเดียว
ก็มีหลายแบบครับใช่ครับจริงๆเรามีเปลี่ยนตลอดครับไม่ต้องแค่ตอนจบอะครับ
อืม เออ
ทางเรื่อง
ในระหว่างทาง
อันนี้อันนี้อันนี้บอกพี่หรือบอกพี่แอน
คือระหว่างทางใช่ไหม
เออ
ครับ
ระหว่างทางคือไปแบบเปลี่ยนไป
ตามสถานการณ์
ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยพี่
เออ
ก็มันมีบ้างครับก็คือแบบว่าจริงๆเราละครเราก็จะมีการแบบอัปเดตเปลี่ยนแปลงบ้างหน้างานบ่อยครั้งอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
ก็มีหลายคนเหมือนกันล่าสุดก็บอกว่าทำไมโอ้ต้องลงน้ำอะไรเงี้ยมันไม่มี
เออเออเจอฉากนั้น
ทำไมต้องลงน้ำอะไรเงี้ยครับ
อยู่ๆก็เดินลงไป
ไม่มีครับในบทไม่มี
เออ
คืออยากลงเอง
เออ
อันนี้เป็นความประสงค์
ทำไมเดินลงไป
พี่แอลบอกอยากให้ลงครับ
ของใคร อ๋อพี่แอลไม่ใช่พี่
อ๋อ
แล้วบอกเลยว่าหนาวมากหนาวมากลงกับย่าสองคน
แอน
แต่พี่จอ
ขอ
เออ
ยเอา
ขอพูดอีกนิดนึงเรื่องแบบ love scene แบบมันมันดุแบบว่าทุกทุก
ครับ
อี พี เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หลังจากนี้มันจะยิ่งเดือดไหม อีกสองตอนสุดท้าย
มีบ้างครับไม่ไม่ขาดหายอยู่แล้วครับสำหรับ
อืม
love love scene ใช่
จริงๆ love scene นี่คือเสมือนจริงหรือจริง
จริงสิ
มันจริงสิพี่จริง
เออ
จริงครับ
อืมแต่เมื่อเช้าสามพี่แอนมาพี่แอนบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเหมือนเขย่านักแสดงใหม่หมดเลยแต่ว่าคนที่ห่วงที่สุดของโอเพราะว่าเหมือนต้องทำงานกับทีมที่เป็นผู้หญิงทั้งผู้จัดทั้งผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
ก็บอกเลยว่าเป็นเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากๆเรื่องหนึ่งในชีวิตครับหนักมากๆเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อด้วยความที่เราถ่ายยาวนานด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ยากในการอัปเดตเอ่ออารมณ์แล้วก็ continue ต่ออารมณ์อะไรเงี้ยครับแต่ก็ครับผม
อืม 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 เหมือน เหมือนพี่แอนบอกว่าต้องเรียกเข้าไปคุย detail ว่าละครผู้หญิงมันก็จะมีความอะไรอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็ต้อง
เออยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พี่แอนก็จะเรียกไปตลอดครับก็เออเรียกไปเข้าห้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยอัปเดตว่าเป็นไงบ้างจริงๆตั้งแต่เล่นแบบสิบตอนแรกก็มีการคุยกันก่อนเลยครับว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
จริงๆโอ้เป็นไปตามที่พี่แอนต้องการไหมว่าได้ปลดล็อก
ผมว่าเป็นไปบ้างไม่บ้างครับแล้วแต่ใช่แต่ก็แต่พี่แอนก็
เออ
happy ครับผมก็รู้ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนกับพี่แอลน้องย่าอะไรเงี้ยสุด
เขาเฮียบจริงไหมเพราะว่าตอนนี้พี่แอนถูกยกเป็นผู้จัดจอมเฮียบไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ๆเฮียบไหมก็เฮียบครับแต่เฮียบในในทางที่ดีเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
อืม
เออ
ขอโทษทีนะคะลูก
โอเค
โอเคค่ะ
พี่พี่
งานเลยงานเลย
พี่โอพี่โอครับ insert นิดนึง
เดี๋ยวโอได้ไปเดี๋ยวโอได้ไปปูซานนะงานอื่น
พาสปอร์ตพาสปอร์ตไม่ผ่านเดียว